สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Stronghold Crusader HD ครับ และจะถามว่าทำไมเราถึงไม่อยู่ในเกมนี้นะครับ คุณเคยรู้สึกอยากจะเล่นเกมที่มันให้ความรู้สึก nostalgia หรือแบบย้อนวัยไหมครับ แต่ไอ้เชี่ยนี่กูแก่ขนาดนั้นเลยวะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาเล่น Stronghold Crusader นะครับ แล้วก็จะเล่นแบบสบายๆกัน ก่อนอื่นคือเราเลือก map ก่อน โอเค ผมจะเล่นด่านนี้ ด่านชื่อว่า Border Patrol นะครับ แล้วโอเค มันมัน random ได้ไหมอ่ะ มัน random ได้ไหม อ่า random อ่าครับ ถ้าคุณสงสัยว่าผมเป็นคนเล่นเกมแนวนี้แบบไหนนะครับ ผมเป็นคนเล่นเกมแนวนี้ เน้นสวยงามครับ เนยเนย apple apple I have a apple สร้างที่เก็บอาหารที่เก็บอาหารอยู่ไหนเอออยู่นี่ โอเค ไว้ข้างวัง โอเค ต่อมาก็เป็นร้านค้า เอาไว้ขายของได้ ร้านค้าผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ต่อไปก็ตัดไม้ทำลายป่า โอเค ตัดไม้ข้างๆ ไร่นาพวกนี้ โอเค ผมจะกำหนด area ไว้โซนปราสาท ก็คือโซนปราสาท แล้วก็โซนบ้านเมืองนะครับ บ้านเมือง โอเค สองหลังก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เราสร้างบ่อน้ำไว้เผื่อโดน เผื่อโดนเผา โอเค เอาพวกทหารมาไว้ตรงนี้กัน เพราะเดี๋ยวมันต้องมาแน่ ในโซนของวังเราจะใช้ประตูเล็ก ถ้าคุณสงสัยว่าเกมนี้เก่าขนาดไหนนะครับ คือผมเล่นตอนนี้ผมอายุไม่ถึงเลขสิบครับ โอ้ fuck พวกผลิตอาวุธผมไว้ในโซนวังแล้วกัน ผลิตลูกธนู ผลิตธนูเยอะๆกัน ต้องใช้ธนูที่เก็บยุทโธปกรณ์ armory อยู่หลังวัง วังหลังนั่นเองครับ ของกินเยอะนะครับ เย้ยอ่ะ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 อ๋อ fuck มันบุกมาแล้ว คุณคิดหรือว่าพลธนูพวกนั้นจะทำอะไรผมได้อ้าเฮียพลธนูกูโดนยิง ไปแล้วพลหอก พร้อม มา ไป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 แทงแทงเร็วพลหอกแทง เร็ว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 พลหอกฆ่ามันฆ่าพลหอกมัน ฆ่าพลหอกมันลุมลุมลุมประชาทันประชาทัน ฝากฝากมาเต็มเลย โอเคโอเคโอเค ผมไม่มีทางเลือก mercenary ทุนนิยมนี่มันสุดยอดจริงๆครับ bro let's go โอเค มันไปบุก ไปบุกสีเหลืองก่อน โอ้โห สีเหลืองแม่งมี siege weapon ด้วยตอนนี้ โอเคครับ ดู overall โดยรวม อือหือกำแพงเขาเสร็จนี่กูสร้างช้าขนาดนั้นเลยเหรอ พี่น้องครับ ชิบหายแล้ว ไปเร็ว mercenary ยิง แต่บอร์ดเกมนี้ค่อนข้างรับมือง่ายครับ มันจะชอบกองเป็นเป้านิ่งให้เรายิงก่อนบุก easy เนื่องจากผมเป็นคนสร้างเน้นความสวยงามนะครับ มันก็จะลำบากแบบนี้แหละ <laughs> ไอชิบหาย อ่า ปราสาทของเรากำลังไปได้สุ โอ้ไม่พลหอกโดนยิงถอยเร็ว ฝากข้าศึกมี high ground ครับเราล่อเราต้องล่อมันมาสู้ใน area ของเรา
A message from the rat.
มาเลย พลธนูกูพร้อมละ มาเลย engineer engineering อ้าวมันตีกันเองอ้าวโอ้โห โอ้โหมึงใจเย็นบุกทีละฝั่งโอเคไม่เป็นไรพลธนูเราเยอะแล้ว มามึงกองอยู่ตรงนั้นแหละมาเท่าไหร่ก็กองไว้ตรงนั้นแหละไม่เป็นไร พลธนูผมรับมือพวกคุณได้เสมอ ฮะ easy โอเคอย่ามาขัดขวางการสร้างปราสาทของผมครับปราสาทของผมจะต้องยิ่งใหญ่เหมือนหัวใจที่มีต่อเธอ
You are the third greatest lord.
โอเคผมเป็นหลอดคนที่สามที่เทพที่สุด เพราะว่าไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายมึงตีกันเลยมาเลยคุณคิดว่าคุณจะชนะพลธนูอันเกรียงไกรของผมได้เหรอครับพลธนูของผมเนี่ยผมบอกเลย ซื้อมาจากทุนนิยมล้วนๆนี่ครับอำนาจทุนนิยมผมต้องการทหารม้าโจมตีเร็วครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มานี่มานี่มานี่ เอ๊ะมันมีนักบวชมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคุณเจออำนาจทุนนิยมครับทหารรับจ้างที่ผมจ้างมามึงโดน ฟิว เฮ้ทุนนิยมนี่มันสุดยอดจริงๆ เด็กๆจะไปไหนเด็กใจเย็น เย็นนะมันเขตอันตรายกูจะไม่แปลกใจถ้าเกิดไอเด็กพวกนี้แม่งตาย ไอพวกของพวกตกแต่งนี่มันเพิ่มความสุขให้ประชาชนได้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด โอเคผมจะเอาไว้ตรงนี้เป็นสวนหย่อมให้เด็กเล่นแล้วกัน เย่เด็กๆมาเล่นกันตรงนี้จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับแนวหน้าเขานี่มันสงครามไม่หนูสงครามมันโหดร้ายโอเคผมว่าเรามีพลธนูพอสมควรแล้วคือถ้าเกิดมันมีศัตรูที่เป็นเกาะมาคือมันสามารถใช้จำนวนพลธนูยิงได้ไงแต่ว่าถ้ามันจะง่ายกว่าถ้าใช้พวกหน้าไม้ยิงทะลุเกาะเข้าไป โอ้โห โอ้โหคุณดูนี่ ให้ตายเถอะเมืองแม่งใหญ่ชิบหายแล้วดูเมืองผม โอ้โหแต่ไม่ต้องห่วงครับเมืองผมมันจะต้องเมืองก็ต้องสวยงามประชาชนจะต้องอยู่ดี
A message from the rat.
โอ้โหน่ากลัวจังเลยดู มีแต่พลหอกกับพลธนูเนี่ยมาเลยยิงยิง
الحصان سريع.
ไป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  โดนทหารม้าเล่น
الفرس تعدو. لا من
เร็ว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 
اركب مثل الريح.
ยี่ฮ่า
الفرس
Get wrecked
لا من
Get wrecked เย้เด็กๆเล่นกันแล้วสนุกจังเลยสนุกจังเลยในขณะเดียวกันกองทัพกำลังรบกันอย่างขมักเขม้น โอ้พลธนูศัตรูฆ่าเองนี่ ซี คิว ซี ซี คิว ซี ซี คิว ซี จะตายกันได้หรือยังอ่ะ โอเคโดนโดนแทงข้างหลังอ่ะฉันเหมือนคนอันทีโดนเธอแทงอ่ะมันมันไม่ข้างหลังแล้วมันเข้าหันมันหันเข้ามาตีกันแล้ว ยอดเยี่ยมเขาเล่นเป่ายิงฉุบกันอยู่แล้วครับคุณ ยานยิงยาวยานยิงยาวยานยิงยาว เออคนพวกนี้เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่ามา ฐานม้ามา ไป ยิงมันให้ราบ โอเคจบเรื่องกลับ เรียบร้อยครับกำแพงเสร็จไปแล้วฝั่งหนึ่ง ไม่ยิงตัวตลกไม่มึงบังอาจฆ่าตัวตลกกูไอ้พวกพลธนูส้นตีน มึงจะต้องโดน ความเกรี้ยวกราดของเรานักธนู ยิง ตัวตลกกูทำอะไรผิด ตายซะพวกมึงใช่ฉันฆ่าตัวตลกพวกแกด้วยสมน่ะมามา mercenary ขึ้นประตูเด็กเด็กกลับมา กลับมาเร็วศัตรูเต็มเลยมาเลยมาบุกมาจะชุดใหญ่ขนาดไหนเจอพลธนูบนกำแพง อือหืออือหือเด็กเด็กออกมา ไม่อย่าทำเด็กโอ้โหธนูแม่นมากยิงไม่โดนเด็กเลยครับเด็กวิ่งเงินขนาดนี้ อือหือสุดยอดเย็ดโอ้โหสุดยอดไปเลยครับพลธนูผมแม่นยำ โอเคครับ ผมจะไม่สร้างดาบครับ ผมจะสร้างเมสครับ คุณดูนี่คุณดูนี่คุณเห็นนี่ปะนักธนูศัตรูเว้ย เขายิงธนู ยิงไม่ถึงเห็นไหมแต่เขาก็ยังไม่ละลดละความพยายามสักวันหนึ่งกล้ามหลังของเขาจะแข็งแกร่งพอจะยิงธนูให้ถึงหัวคิงฝั่งผมได้แต่ผมจะไม่ปล่อยให้เวลานั้นมาถึง ประธานม้ากระทืบมัน ผมกำลังซ่องสุมกำลังพลครับผมว่าหน้าไม้พอแล้วเรามาเริ่มสร้างตัวบุกระยะประชิดกันดีกว่า โอเคเรามีทางจะเข้าไปในปราสาทมันหรือเปล่าผมศึกษาผังปราสาทมันก่อนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะโอเคนั่นไม่ใช่ปัญหาเก็บพลธนูมาให้หมดเอา assassin ปีนขึ้นประตูแล้วยึดประตูมันก่อนจะส่ง macemen เข้าไปกระทืบมัน โอ้โหดูข้าศึกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าแย่งคิวเรา ผมตัดคิวมันครับ มาครับดักโจมตี ambush ในพงหญ้าโอ้โหแต่พลธนูมันเยอะมากเลย ผมว่าน่าจะเป็นงานช้างอยู่พอตัว มันมี siege weapon คอยทำลายนู่นทำลายนี่ให้เราอยู่ครับ ไม่เป็นไรยัง easy อยู่ โอเคผมว่าคงไม่ต้องพึ่ง assassin แล้วครับถ้าเราจะวิ่งเข้าไปเลย มา ไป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  กูขอหลบตรงเนี้ย โอ้โหทานม้ามัน ปาปาปาได้เวลาย่อยได้เวลาย่อยได้เวลาโฉบ ไปทานม้า วิ่งยิงไปเรื่อยวิ่งยิงไปเรื่อย ป่วนไปเรื่อยป่วนไปเรื่อย เราเริ่มเสียเยอะแล้วใจเย็น มันจะเยอะไปไหนวะ พลธนูมันเยอะมากเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละตอนนี้แหละ ตอนที่มันกำลังยิงยิงทหารม้าอยู่เนี่ยไปเร็วโอเคทีละตัวทีละตัวเล็มทีละตัว โอเคเพน โอเคพลธนูร่วงโอเครอรอรอทหารม้าศัตรูวนมาอีกรอบหนึ่งมาแล้ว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  อัศวินมาแล้วอัศวินมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาครับใช้ความโกลาหลให้เป็นประโยชน์ครับ เรียบร้อยศัตรูข้าศึกร่วงหลบหลังกำแพงหลบหลังกำแพงหลบหลังกำแพงโอเคพอหลบหลังกำแพงศัตรูก็จะไม่เห็นครับ ทีนี้เราก็สามารถ volley เข้าไปได้เรื่อยๆ volley เข้าไป volley เข้าไป เรียบร้อยแต่กำลังมัน นี่ครับทหารม้าฉลาดครับหลังกำแพงเกมมิ่งโอเคกำแพงเป็นรูแล้วกำแพงเป็นรูแล้ว ยิงตอดไปยิงตอดไป นะครับเราใช้ เราใช้ศัตรูฆ่าศัตรูครับ สมองใหญ่เกมมิ่ง มึงตายแล้วสีน้ำเงิน
الفرس تعدو.
มึงน่ะจบแล้ว ดูเลือดครับอ่ะเรียบร้อยครับสีน้ำเงินร่วง โอเคถึงถึงสีเหลืองจะได้เครดิตไปแต่ว่าเราตัดปัญหาไปได้หนึ่งส่วนฐานม้าถอยโอเคแผนที่เราจะตีเหมือนเดิมครับส่งทหารม้าเข้าไปเก็บพลธนูของมันให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็ใช้ assassin ขึ้นไปยึดโอเค
اركب مثل الريح.
โอเค
سموكم. هدفنا واضح. ننتظر.
ฝากฝากฝากฐานม้าฐานม้า
اركب مثل الريح.
ฝากเราโดนแซนด์วิช
الفرس تعدو. اقتلهم جميعا. نحن أبطال. لا من أسرع. الشهاب تحلق.
โอเค ส่งทหารไม้เปิดทางแต่บุกไม่ได้ไอ้พวกเหี้ยนี่มันเดินขวางทางโอ้ยพี่ๆรีบเดินมาเร็วๆได้ไหมครับอย่ามาขัดขวางการบุกของผมครับคุณ ให้ตายเถอะเหมือนยิงปลาในกระป๋อง มาครับไอ้สันดานทำลายมันให้หมดดังนั้นก็ได้เวลาที่เราต้องเข้าไปป่วนแล้วเด็กๆวู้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 
الفرس تعدو.
ทุกคนครับได้เวลาก่ออาชญากรรมสงครามกันแล้วครับถ้าในยุคนั้นยังมีอาชญากรรมสงครามนะ ไป เหม็นเน่าไส้พวกเปรต โอเคพลธนูมันเหลือไม่เยอะแล้วฐานม้าเข้าไปเลย พลไม้โก้ ฐานม้ารอให้อยู่
لا من
โอ้ฟักฐานม้ามา
اركب مثل الريح جميعا. الفرس تعدو. هدفنا واضح.
โอเคเกือบเข้าไปกระทืบไปพวกเปรต ม้าทหารม้าจะสู้กับ จะสู้กับเมสมาเลยเมสเข้าไป กระทืบมัน กระทืบคิงฝั่งพวกมัน โอเคเรียบร้อยชนะไอ้เปรต
Lost again. Damn it. Here we go.
yes สวยงามครับสรุปคือเราเราก็ไม่ได้ใช้ assassin สามตัวไม่เป็นไรเราได้ใช้นี่แหละ โอ้โหชิบหายละอันนี้ยากครับงานนี้งานยากเลยอันนี้งานยาก
Constructing siege equipment.
อืมอันนี้งานยากอันนี้งานยากโอ้โหมันมีมันมีอาวุธเต็มไปหมดเลยแน่นแน่นชุดแน่นชุด ไองานช้างอันนี้งานช้าง ทหารม้าไปล่อมัน มีอะไรก็แล้วแต่ทหารม้าล่อไว้เสมอ ไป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 บุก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  พลธนูมาให้หมดเมืองเลยมาพลธนูมาให้หมดเมืองเลยมาโอ้ย โอเคไม่มีทางข้าม มาได้ทางเดียวคือประตูใหญ่ มาแล้วเราจะใช้กำลังเท่าที่มีครับบุก ทำไมเราถึงไม่สร้าง siege tower มาวะเออเนาะช่างแม่งเหอะเข้าไปฟาดเลยเข้าไปฟาดแม่งเลยมา มามามา มารอพวกนักบวชวิ่งออกมา นั่นแหละนั่นแหละ สวยสวยสวย มา assassin ยึดประตูให้กูหน่อย มา assassin อ๋อยึดได้แล้วมา มึงตาย มา ตายเรียบร้อย
This defeat, and I will
บึ้มยังกระโดนนุกลง <laughs> เรียบร้อยครับชนะแล้ว Lord Sad Boy ได้รับชัยชนะโอ้ยเย่ ผมสร้างทหารมาพันกว่าคนตายไปร้อยกว่าคน ก็เป็นเกมตีบอทชิวๆนะครับก็เป็นเกมสุดคลาสสิกเกมหนึ่งที่สามารถหาซื้อมาเล่นได้แล้วก็มีภาคใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ